เดี๋ยววันนี้ผมมาเปรียบเทียบใบตัดทั้ง2ตัวนี้ให้ดูนะครับ ทั้งของ sumo แล้วก็ของ 3M นะครับว่าตัวไหนนะครับจะตัดได้คมแล้วก็คุ้มค่ามากกว่ากันนะครับ เดี๋ยว2ใบนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการตัดให้ดูแล้วครับ แบบนี้ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ของ sumo ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นท่อลิมินะครับ อันนี้ก็เป็นของ sumo นะครับ จะใช้ใบไปประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปเป็นของ 3M กันบ้างนะครับ และนี่ก็เป็น หลังจากที่เราได้ใช้งานนะครับ ใบตัดใบเดิมนะครับถอดออกจากเครื่องนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นของ 3M นะ 3M อันนี้เป็นของ sumo นะครับ หน้าตัด นี่ผมเทียบไปดูประมาณนี้ นะครับ ท่อเหล็กขนาดเท่าเดียวเท่ากันนะครับ เท่ากันตัดตัวเดียวกัน หนาอยู่ประมาณ4มิลเนี่ยประมาณ4มิล นี่ครับ โอเค ก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับท่านใดนะที่สนใจในเรื่องของใบตัดอยู่นะครับกำลังมองหาอยู่ อันนี้ก็ลองทำข้อเปรียบเทียบให้ดูสั้นๆนะครับ ใช้ดีทั้ง2ตัวนะครับ ราคาต่างกัน โอเค ฝากไว้เท่านี้ครับ